สวัสดีครับเพื่อนๆตะลุยไอเดีย Channel ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับ การลับมีดนะครับ การลับมีดอย่างถูกวิธีนะครับ มีดเล่มนี้ก็เป็นมีดสแตนเลสนะครับที่เราซื้อตามท้องตลาดนะครับ เป็นมีดราคาถูกๆนะครับ พอดีเราใช้งานไปเนี่ยมีดราคาถูกพวกนี้ครับคมมันจะหายไวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ เนี่ยครับต้องถูแรงเลยนะครับ เนี่ยครับ คือคมมันหายไปแล้วนะครับ วิธีลับคมนะครับ ลับคมมีดนะครับ อย่างถูกวิธีนะครับ จากเนี่ยครับหินลับมีดนะครับ หินลับมีดแน่นอนเลยว่าทุกบ้านนะครับ ทุกหลังคาต้องมีอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าหินจะมีอยู่2ด้านนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่หยาบนะครับ แล้วส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่ละเอียดนะครับ เวลาลับนะครับ เวลาลับมีดนะครับ ให้เราวางมีดนะครับ แล้วก็วางองศาครับ โดยใช้หัวแม่มือวางประมาณนี้นะครับ นะครับ องศาก็น่าจะสักประมาณ 35 หรือ 40 องศาครับ อยู่ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ แล้วเราจะลับด้านหยาบก่อนนะครับ ก่อนลับนะครับ เอาน้ำนะครับ ใส่สักหน่อยนะครับ แล้วก็วางมือนะครับ ประมาณนี่ครับ องศาก็คือเอาหัวมือรองนิดนึงครับ เฉียงประมาณนี้ครับ แล้วก็ถูครับ ไล่จากปลายมาถึงโคนมีดนะครับ ครับ สังเกตองศานะครับ ของนิ้วหัวแม่มือไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่น้ำหน่อยนึงนะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ นะครับ หรือว่าเพื่อนๆบางคนถนัดนะครับ จะทำเฉียงแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ วางมีดเฉียงนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ โดยปกติผมก็จะลับแบบเฉียงนะครับ ดูหินนะครับ หินลับมีดจะเว้าไปตามแนวเฉียงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ง่ายมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราให้เรากลับด้านนะครับ มาด้านที่ละเอียดนะครับ ด้านละเอียดก็จะช่วยนะครับ ช่วยให้คมมีดนะครับ มีความคมมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วางองศาของหัวแม่มือไว้นะครับ แล้วกลับด้านนะครับ เราจะลับเฉพาะคมมีดนะครับเราจะไม่ถูแบบนี้นะครับถ้าถูแบบนี้นะครับเนื้อมีดจะเสียหมดเลยนะครับ นี่ครับจากที่เป็นสแตนเลสสวยๆนะครับ ถ้าเราถูแบบนอนไปเลยนะครับมีดมันจะมีเป็นรอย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 ของหินลับมีดนะครับทำให้มีดเราเลอะและไม่สวยได้นะครับ พอประมาณก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ เนี่ยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ถูเบาๆนะครับ สวยงามมากนะครับเนื้อมะนาวนะครับ เนี่ยครับ จากที่เมื่อกี้นะครับถูยังไงก็ถูไม่เข้านะครับตอนนี้คือมีดคมกิ๊บเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการลับมีดนะครับเพื่อนๆบางคนไม่เข้าใจนะครับ ก็สองด้านนะครับลับด้านหยาบก่อนนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วมาลับด้านละเอียดนะครับเนี่ยครับ ก็เนี่ยครับสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ช่องตะลุยไอเดียให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ